มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แชร์สนั่นหมอญี่ปุ่นเผยอาหารมื้อเช้าแค่กินผัก 2 อย่างน้ำหนักไม่ขึ้นมา 20 ปี ที่ไทยซื้อง่ายมาก สำหรับเรื่องนี้นะคะ แพทย์ชาวญี่ปุ่นนามว่าซูโตฮิโรชิ ได้ออกมาเปิดเผยอาหารเช้าของเขาแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่ขาดไม่ได้ในทุกวันคือหัวหอมหมักน้ำส้มสายชู แล้วก็กะหล่ำปีต้มค่ะ ผสมกับซุปมิโซะและอาหารอื่นๆ เช่น ไข่ โยเกิร์ต ชาเขียวและผลไม้ สิ่งนี้ไม่เพียงจะช่วยในเรื่องสุขภาพทางเดินอาหารเท่านั้น แต่ยังคงช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่อีกด้วย โดยคุณหมอบอกว่ายังเป็นความลับที่ช่วยให้เขารักษาน้ำหนักของตัวเองเอาไว้ 60 กิโลกรัม และไม่ทำให้น้ำหนักขึ้นเลยตลอด 20 ปีที่ผ่านมา อีกทั้งยังช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินที่สะสมมานานหลายปี แล้วก็ลดระดับคอเลสเตอรอลได้ดีนะคะ เมื่อเทียบกับสมัยหนุ่มๆ เพราะว่าการรับประทานกะหล่ำปีเยอะๆจะทำให้รู้สึกอิ่มได้ง่าย และไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ อีกทั้งยังอุดมไปด้วยวิตามินยูแล้วก็ไฟเบอร์ ซึ่งช่วยป้องกันกระเพาะอาหาร ปรับปรุงสภาพลำไส้แล้วก็ช่วยในการย่อยอาหารด้วยค่ะ ในทางกลับกันหัวหอมดองก็เหมือนกับเครื่องเทศ ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มรสชาติให้กับอาหารเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพ ทั้งสองอย่างคือควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลอีกด้วยค่ะ เพราะว่ามีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่งมาก ช่วยให้สุขภาพการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ป้องกันความชราของหลอดเลือดแล้วก็ภาวะหลอดเลือดแข็งตัวด้วยค่ะ ทั้งนี้คุณหมอแนะนำสูตรทำหัวหอมดองที่รวดเร็วแล้วก็อร่อยนะคะ โดยใส่น้ำส้มสายชู 150 มิลลิลิตร แล้วก็น้ำผึ้ง 100 มิลลิลิตรค่ะ เกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็หัวหอมสับ 500 กรัม ลงในกล่องอาหาร จากนั้นนะคะนำไปใส่ในตู้เย็นหมักเป็นเวลา 5 วัน พร้อมย้ำว่าสิ่งสำคัญที่สุดต้องใส่ใจเมื่อรับประทานอาหารเช้าก็คือการหลีกเลี่ยง ไม่ให้น้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทานอาหารประเภทแป้ง เช่นขนมปัง เกี๊ยว โดนัท หลังจากนั้นนะคะรับประทานอาหารเหล่านี้และปริมาณน้ำตาลในเครื่องจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ง่วงนอนเท่านั้นนะคะ แต่ยังทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอีกด้วย น้ำตาลส่วนเกินนะคะ จะถูกแปลงเป็นไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกาย ทำให้เกิดความเสียหายต่อหลอดเลือดค่ะ และเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดแข็งตัวอีกด้วย หัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมอง อย่างไรก็ตามไม่เพียงแต่ควรใส่ใจกับอาหารเช้าเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังต้องเลิกนิสัยกลืนน้ำลายในปาก เมื่อตื่นนอน เพราะว่าน้ำลายที่สะสมในปากระหว่างนอนหลับนั้นเต็มไปด้วยแบคทีเรีย ที่ขยายตัวเพียงชั่วข้ามคืน เมื่อกลืนเข้าไปทำลายสมดุลของร่างกาย และแบคทีเรียในลำไส้นั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมสิ่งแรกที่เราควรทำหลังจากตื่นนอนทุกเช้าก็คือการบ้วนปาก และหลังจากแปรงฟันแล้ว ควรดื่มน้ำอุ่น 1 แก้ว เชื่อว่าน้ำอุ่นช่วยให้ระบบประสาทอัตโนมัติทำงานได้ดีค่ะ ท้ายสุดคุณหมอเองยังเตือนว่าไม่ควรดื่มชาเขียวในตอนเช้าเนื่องจากสารแทนนินในชาเขียวจะไปจับตัวเป็นก้อนของปัจจัยป้องกันเยื่อเมือกในลำไส้นะคะ ซึ่งอาจทำให้ระบบทางเดินอาหารรู้สึกไม่สบายได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ